สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ UTHAI TALK นะคะ รายการที่จะพาทุกคนมาร่วมอัปเดตข่าวสารของสโมสรอุทัยTHANI FC ค่ะ ซึ่ง EP นี้นะคะต้องบอกเลยว่า special มาก ๆ เพราะว่าเรามาอยู่กันที่โครงการอุทัยTHANI FC Village นะคะ หรือโครงการหมู่บ้านนักบอลของเรานั่นเอง และก็อยู่กับคุณเบนซ์ผู้บริหาร และก็คุณเดย์ผู้จัดการนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เดี๋ยวเรารบกวนคุณเบนซ์นะคะ เล่าที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้หน่อยว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างคะ
อือฮึ ครับจริงๆหมู่บ้านเนี้ยคือสร้างมาเนี่ยเพื่อให้นักบอลแล้วก็ทีมงานได้เข้ามาอยู่กันในที่จังหวัดอุทัยนี่แหละครับ
อืม อืม
เพราะว่าที่อุทัยเนี่ยคือ ถ้าจะอยู่รวมกันอย่างเงี้ยมันยากที่จะมีเราก็เลยสร้างให้เลยดีกว่า
อา อ๋อ
เออใช่ครับ
สร้างเป็นของตัวเองเลย
ใช่สร้างเป็นของตัวเองเลย
เพื่อที่จะให้ทั้งนักเตะแล้วก็สตาฟชุดใหญ่มาอยู่รวมกัน
ใช่ถูกต้องครับ
ทีนี้เนี่ยการที่เราอยากให้ทุกคนอยู่รวมกันเนี่ยคุณเบนคาดหวังอะไรจากตรงนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
คือถ้าทีมงานมาอยู่รวมกันเนี่ยมันจะทำให้ความสามัคคีในองค์กรของเราเนี่ยมันมากขึ้นครับแล้วก็
อา
คิดว่ามันปัญหาอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราได้มานั่งคุยกันได้มาจับเข่าคุยกันในที่ของเราเนี่ยมันจะแก้ได้ง่ายด้วยใช่อยากให้สามัคคีอะไรครับ
อืม อืม ก็คือเน้นในเรื่องของความใกล้ชิดกันมากขึ้นเป็นทีมเดียวกันมากขึ้น
ประมาณนั้น อือฮึ ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเริ่มเห็นไปคร่าวๆเริ่มใกล้จะเสร็จแล้วเหมือนกัน
ใช่ครับใกล้จะเสร็จแล้วอีก2 เดือนก็เสร็จแล้วครับเดือนสิงหานี้ก็เสร็จแล้ว
2เดือน อืม
อือฮึ
แล้วพอจะบอกคร่าวๆได้ไหมคะว่ามันจะมีทั้งหมดประมาณกี่หลัง
ทั้งหมดเนี่ยมี12หลังครับ12หลังเนี่ยก็จะมีแต่ละหลังก็จะมีหลายห้องนอนมีมา 3ห้องนอนด้วยอือฮึ
อืม อืม ก็คือจะแบ่งกันทั้งนักเตะแล้วก็สตาฟเลย
ใช่ครับ
แล้วทีนี้มันจะมีในเรื่องของพวกfacility ต่างๆในการฝึกซ้อมด้วยไหมคะหรือว่าจะเป็นแค่บ้านอย่างเดียวเลย
ไม่ครับอันนี้เป็นที่อยู่อาศัยอย่างเดียวครับ
อืม
ใช่ครับ
ที่ฝึกซ้อมหลักๆก็จะไปอยู่ที่แคมป์
อ๋อจะอยู่ที่แคมป์ใช่
อืม
ทั้งหมดจะอยู่ที่แคมป์หมดเลย
แล้วทีนี้เนี่ยพอคนมาอยู่รวมกันเยอะๆเนี่ยคุณไม่คิดว่ามันจะมีการเกิดปัญหาตามมาหรืออะไรพวกนี้ไหมคะ
อืตรงนี้ก็ผมคิดว่าไม่น่ามีนะไม่น่ามีอยู่แล้วครับเพราะว่าด้วยเราเป็นบ้านที่อบอุ่นนะครับ
อืม อา
อุทัยธานีเป็นบ้านที่อบอุ่นก็เราต้องการความสามัคคีจากสิ่งที่ตรงนี้ที่เราสร้างอยู่แล้วด้วย
อืม อืม
ไม่น่ามีหรอกครับ
อืมโอเคก็คือจริงๆเรียกได้ว่าในอนาคตเนี่ยเราก็จะมีการย้ายทีมมาลงหลักปักฐานอยู่ที่อุทัยเป็นหลักอยู่แล้ว
อืม ใช่ครับ ใช่ครับคือต่อไปเนี่ยเราต้องการให้นักฟุตบอลของเราเนี่ยมาซ้อมที่จังหวัดของเรา
ก็เลย อา
ใช่
ซึ่งมันก็จะได้ข้อดีในเรื่องของการลดในเรื่องการเดินทางแล้วก็การพักผ่อนที่มันเพิ่มขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยมีโครงการนี้ขึ้นมาที่จะคอย support เรื่องของความเป็นอยู่ของนักเตะ
อะฮะ
โอเคตอนนี้นะคะเราก็ฟังข้อมูลคร่าวๆจากคุณเบนซ์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปให้คุณเดย์นะคะผู้จัดการทีมพาทัวร์กันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรยังไงบ้างนะคะทุกคน วันนี้ก็ต้องขอรบกวนคุณเบนซ์แค่นี้นะคะเพราะคุณเบนซ์เนี่ยก็มีภารกิจต่อด้วยนะคะ
ได้ครับ อือฮึได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไปค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาถามทางคุณเดกันบ้างนะคะว่าตอนนี้ทางสโมสรมีการ เลือกไว้คร่าวๆหรือยังว่าหลังไหนจะเป็นของใครยังไงบ้าง
ครับก็ทางสโมสรก็ได้มีการวาง pattern ไว้แล้วนะครับว่า
อืม
อย่างเช่นซอยแรกเนี่ยก็จะเป็นของต่างชาตินะครับก็จะเป็นนักฟุตบอลต่างชาติสตาฟโค้ชต่างชาตินะครับโค้ชฟิตต่างชาติต่างๆก็จะอยู่ในซอยนี้
อืม
ครับ
อืมก็คือซอยแรกเนี่ยจะเป็นของต่างชาติทั้งหมดเลยทั้งนักเตะแล้วก็สตาฟรวมกัน
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้เราขอแอบเข้าไปดูข้างในนิดนึงได้ไหม
ได้ครับได้
โอเคไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูหลังนี้กันค่ะ
ครับ ครับ
นำเลยค่ะเอาจริงๆหลังใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่
นี่นะคะทุกคนก็เข้ามาในส่วนของชั้นแรกของบ้านนี่ค่ะก็จะเป็นบรรยากาศภายในต้องบอกว่ายังอยู่ระหว่างดำเนินการนะคะก็จะเป็นบรรยากาศเร็วๆนิดนึง
ครับ ก็คือตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของ interior นะครับคือใส่วงกบแล้วก็เดี๋ยวใส่กระจกประตูหน้าต่างอะไรกันนะครับก็
อืม อืม
ในส่วนของ โครงสร้างเสร็จหมดแล้วครับก็จะเหลือ interior เป็นหลักนะครับ
อ๋อ
ก็อย่างข้างล่างนี่ก็จะมีห้องครัวห้องเล่นแล้วก็ห้องนอนได้ด้วยหนึ่งห้องนะครับก็ เพียงพอสำหรับคิดว่านักบอล3 ถึง 4 3อย่างน้อย3คนเนี่ยอยู่ได้แน่นอนหลังหนึ่งครับ
อืม อืมเพราะพื้นที่ตรงนี้ก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
นี่นะก็คือกว้างเลยตรงนี้ก็คือน่าจะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่น
ใช่ครับใช่
ก็จะมีพวกทีวีทีวี <laughs> ทีวี
ทีฟรีครับ
ทีวีทีวีโซฟาต่างๆอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ด้านนี้ก็จะมีห้องอีกอันนี้น่าจะเป็นห้องครัวหรือเปล่าห้องครัวห้องน้ำ
ครับ ครับ อันนี้น่าจะทำเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งห้องครัวน่าจะเป็น
อ๋อ
stand alone ออกมาแบบ
อ
ข้างนือกอะไรเงี้ยครับ
ม อ๋อคือมันทั้งหมดมันจะมีประมาณสัก3ห้องนอน
ใช่ครับ
เพื่อรองรับนักเตะก็คือสูงสุด3คน
ใช่
อ่า
ก็คือหลังอย่างบางหลังเนี่ยอาจจะมีถึง4คนหรือ5 คนมันก็ขึ้นอยู่กับความสนิทสนมของนักเตะด้วย
อืม อ่า
บางคนไม่ชอบนอนคนเดียวก็มีอะไรเงี้ยครับมันก็
อ่า
แล้วแต่ ความสะดวกสบายของนักเตะเป็นหลักเอางี้ดีกว่า
อ๋องี้ก็แสดงว่าเราก็จะมีการให้นักเตะสามารถตัดสินใจได้เองว่าใครอยากจะอยู่กับใครอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ได้ส่วนหนึ่งเพราะว่าถ้าเราจับเขาไปยัดอยู่กับคนที่แบบค่อนข้างที่จะห่างๆกันไม่ค่อยสนิทกันอะไรเงี้ยครับมันก็จะค่อนข้างแบบเก่งๆนิดนึง
อ่า อ่า อ่า
ใช่แต่ก็ต้องดูตรงนี้ต้องดูความเหมาะสมด้วยว่าอยู่กันเองแล้วจะพากันแย่ไหมจะแบบไม่หลับไม่นอนกันไหมอะไรเงี้ย
อ่าจะพากันเล่นเกมดึกๆดื่นๆไหม
ใช่มันก็ต้องดูอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
อ่าโอเคป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
ได้ครับได้
นี่นะคะบริเวณชั้น2เข้ามาจริงๆก็ดูเหมือนจะมีหลายห้องอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
คะ เฮ้ยจริงๆข้างบนเนี่ยก็คือมี3ห้องนอนอยู่แล้วด้านบน
ใช่ใช่ครับคืออย่างบางหลังก็จะอาจจะทำได้ถึง4ห้องนอนเลยครับ
อืม อ่า โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องนอนใหญ่กันดีกว่า
อันนี้ก็เป็น master bedroom
โอเค
ครับ
เหมือนจะมีห้องน้ำในตัว
ใช่ถ้าห้องนอนใหญ่เนี่ยจะเป็นห้องน้ำในตัวห้องนอนใหญ่นี่ก็จะมีนักบอลอยู่แน่ๆคืออย่างน้อยก็คือ2คน
อ่า
นะครับ ก็จะค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่นิดนึงอาจจะเป็น2เตียง ในห้องนอนใหญ่ก็จะเพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้น
อืม มีระเบียงด้วยนะคะทุกคนนี่
ใช่
เฮ้ยไม่ธรรมดาเหมือนกันนะสำหรับบ้านที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อ support นักบอลโดยเฉพาะเนี่ย
ใช่
ถ้าได้ขนาดนี้ก็ถือว่าแจ่มเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็เหมือนจะมีห้องน้ำในตัวอยู่ด้วยด้านนู้นนะคะ
ใช่ครับ
ค่อนข้างใหญ่เลยก็อย่างที่บอกว่าอาจจะได้ถึงเตียง2เตียง
ใช่ครับ
สรุปมีไหมคะเนี่ยของมีเดียเนี่ย
<laughs> ต้องดูว่าของผมมีหรือเปล่า
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเรา move ไปดูห้องอื่นกันบ้างค่ะทุกคน
<laughs> อ่าได้ครับได้ครับ
ค่ะ
ห้องน้ำห้องน้ำรวมสำหรับสองห้องนอนนี่ครับ
ห้องน้ำ จะเป็นห้องน้ำการสองของห้องนอนแยกนี้อีกที
ใช่ ใช่ครับข้างนอกนี่อาจจะเป็นที่เก็บของรองเท้าบอลหรือ อะไรต่างๆอุปกรณ์ซ้อมบอลของนักฟุตบอลที่มาอยู่ที่บ้านหลังนี้เงี้ยก็จะเป็นที่เก็บของโซนนี้
แอบเห็นว่าห้องนอนนี้ก็มีระเบียงเหมือนกันนะคะทุกคน คือปกติเนี่ยในบ้านทั่วๆไปอ่ะเราจะเห็นว่าจะมีแค่ master bedroom ที่จะมีระเบียง
อืม ครับ
แต่หลังนี้ก็คือมีระเบียง2ห้องเลย
คือมันจะมีสองหลังที่มีสองระเบียงนะครับก็คือจะเป็น
อ่า
หลังที่เราอยู่เนี่ยแล้วก็อีกหลังคือในวิลเลจนะมันจะเป็นสอง type จะมีบ้านสอง type ด้วยกันนะครับก็คือบ้านสองระเบียงแล้วก็บ้านระเบียงเดียวนะครับก็ความ
อืม อืม
สองระเบียงเนี่ยจะมีพื้นที่ใช้สอยเยอะกว่าก็จะมีนักบอลเข้ามาอยู่ที่บ้านสองระเบียงเนี่ยมากกว่า
อื ม โอเคเนี่ยมองไปฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นอีกหลังหนึ่งที่มี2ระเบียงเหมือนกัน
ใช่ครับก็จะเป็นสองหลังที่เราเห็นเนี่ยแหละครับที่มีสองระเบียง
แล้วอย่างนี้แสดงว่าอีก2เดือนพอบ้านเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเริ่มทำการเอานักบอลย้ายเข้ามาอยู่เลยไหมคะหรือว่ายังไง
แน่นอนครับ เพราะว่ามันต้องสอดคล้องกับเกมการแข่งขันนะครับ เพราะว่า
อืม
21 สิงหาเนี่ยตามโปรแกรมปัจจุบันที่ไม่รู้จะเลื่อนหรือเปล่าเนี่ยเราก็ต้องแข่งบอลถ้วยกันแล้วก็ก่อนหน้านั้นนะอย่างน้อยก่อนหน้านั้นเราก็ได้ซ้อมที่อุทัยอย่างน้อย1อาทิตย์
อ่า อื
ขึ้นไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
ม อ๋อก็แสดงว่าคือในฤดูกาลที่จะมาถึงเนี่ยก็คือทั้งเรื่องของการย้ายมาซ้อมที่อุทัยเรื่องของการย้ายอยู่ที่นี่ก็จะเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับคือคาดว่าแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าจะเรียบร้อยทั้งหมดครับ
อ๋อ อืมซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นจริงได้หรือเปล่าก็อยู่ที่การสนับสนุนของแฟนบอลทุกคนนะคะติดต่อสปอนเซอร์ได้ที่
<laughs> โอเค
คุณเด็ก ค่ะ
hard sell
ตอนนี้เราก็ชมในบ้านไประดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวทีนี้เราออกไปดูข้างนอกกันบ้างดีกว่าค่ะโซนอื่นๆเนี่ยมันจะมีอะไรยังไงบ้าง
<laughs> ได้เลยครับ
ไปค่ะ อันนี้ก็คือเป็นโซนอื่นๆของหมู่บ้าน
ใช่ครับ
จริงๆนี่ก็คือทุกหลังก็คือเหลือแต่ในเรื่องของ interior เหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เหลือทุกหลังเนี่ยจะเหลือเรื่องของเรื่อง interior แล้วก็ระบบน้ำระบบไฟนะครับแล้วก็เรื่องวงกบประตูหน้าต่างก็
อ่า
ก็เหลือแค่รายละเอียดยิบย่อยละก็คาดว่า2
อืม
เดือนน่าจะเสร็จได้
ทีนี้เนี่ยแอบเห็นพื้นที่โล่งๆตรงนี้เนี่ยในอนาคตมันจะมีการทำเป็นส่วนกลางหรือว่า facility อะไรของหมู่บ้านบ้างไหมคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือว่าเราเนี่ย จะปลูกเป็นเนอร์เซอรี่หญ้านะครับที่
อา
หลักๆเลยเนี่ยเราจะใช้หญ้าที่เนอร์เซอรี่เนี่ยเอาไว้ซ่อมแซมสนามแข่งสนามซ้อม
อืม
ครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเราให้นักบอลเนี่ยได้ มีกิจกรรม
อืม
ร่วมกันตรงนี้ด้วยจะเป็นโกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยอาจจะว่าให้มาเล่นให้มาออกกำลังกายกัน
อา ก็คือเป็นเหมือนลานกิจกรรมในหมู่บ้านที่แบบว่าใครอยากจะมาเล่นมาฝึกซ้อมอะไรกันก็ได้
นะครับ ใช่ใช่ใช่ ครับประมาณนั้นประมาณนั้น
อาแล้วรวมถึงเนอร์เซอรีหญ้าด้วย
ครับ
อืม แต่ว่าในส่วนของเรื่องของฟิตเนสหรือว่าสระว่ายน้ำอะไรตรงนั้นก็จะอยู่ที่แคมป์ทั้งหมด
อยู่ที่แคมป์ทั้งหมดครับ
อืม นี่นะคะตรงนี้นะคะก็ทุกคนก็คือพื้นที่ที่คุณเดย์บอกไว้นะคะว่าในอนาคตเนี่ยจะมีในเรื่องของเนอร์เซอรี่หญ้ารวมถึงอาจจะเป็นสนามบอลเล็กๆสำหรับเป็นลานกิจกรรมให้นักเตะในหมู่บ้านนะคะก็เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะอีก2เดือนว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างค่ะทุกคน จริงๆต้องบอกว่าทั้งหมดนี้ไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะ
ครับ
จริงๆถ้าเกิดว่าเป็นโครงการที่เปิดขายทั่วไปราคาก็น่าจะพอสมควรเลยทีเดียว
ครับ
แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
ก็คือว่าต้องบอกงี้ว่ามันเป็นนโยบายของผู้บริหารอยู่แล้วของคุณเบนซ์ว่าต้องการที่จะให้นักบอลและก็บุคลากรในสโมสรเนี่ยได้รับความสะดวกสบายทั้งในและนอกสนามให้ได้มากที่สุดนะครับก็คือมันถือว่าเป็นสวัสดิการของคนในองค์กรก็ตราบใดก็ตามที่คุณยังมีสถานะเป็นพนักงานในองค์กรเป็นนักฟุตบอลเป็นสตาฟของทีมชุดใหญ่เนี่ยของสโมสรเนี่ยก็จะรับความสะดวกสบายอย่างนี้มันก็แลกมาด้วยความที่ว่าคุณต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา
อา อืม อา อืม อา
เพื่อที่จะรักษาสถานภาพตรงนั้นไว้ความสุขสบายตรงนี้ไว้มันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกันก็คือว่าเอาผลงานในสนามมาแลกกับความสบายนอกสนาม
อืม
ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นนโยบายของผู้บริหารของคุณเบนซ์อยู่แล้วครับ
อืม ก็เหมือนเป็นข้อแลกเปลี่ยนกันที่แฟร์ๆถ้าเขาทำผลงานได้ดีเราก็ดูแลเขาเต็มที่
ใช่ เต็มที่ครับ
โอเคสุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะบอกถึงแฟนบอลที่คอยติดตามอยู่บ้างไหมคะ
อยากให้แฟนบอลนะครับตามเชียร์ตาม support สโมสรนะครับ
อืม
เราก็จะพยายามพัฒนาไปให้ ใกล้เคียงแล้วก็ให้ประสบความสำเร็จมากที่สุดให้เป็นมืออาชีพมากที่สุดก็อยากให้แฟนบอลช่วยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราด้วยครับ
โอเคแปลว่าฤดูกาลใหม่นี้มันแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเดย์มากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผมครับ
และสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากพลาดคลิปอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้นะคะก็อย่าลืมไปกด Subscribe ที่ช่อง YouTube Channel UTHAI THANI FC นะคะและข่าวสารใหม่ๆทาง Instagram อุทัยธานี_FC นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ